บางทีก็จับจุดไหนผมก็งัดจุดนั้นเลย พี่ครับเวฟร้อยลูกเดิมถ้าใส่คลัตช์มือจะเป็นไรบ้างไหม เออใส่คลัตช์มือก็ใช้ได้ครับผม ขับได้ครับพี่ เป็น แปลงใส่เป็นของคลัตช์มือเวฟร้อยแซดก็ได้พี่ ตรงรุ่นเลย อ๋อเกินไปครับโค้งอันตราย แคมผมลูกห้าสี่สเปครถก็ลูกห้าสี่ครับ ใช่พี่แคมสเปคก็จริงแต่ แต่แคมบางตัวเขาเขายกมาเวลาเวลามันกดสปริงเอ้ยเวลามันกดกระเดื่องวาล์วไปอะ
ใช่ปะ
รีเทนเนอร์มันจะไปชนมันมีนะพี่บางสำนักเขาก็ทำมายกโหดอย่างเงี้ย พี่ลองก่อนประกอบพี่ลองเช็คดูว่า เวลาก่อนที่
ไอ้อาบอก
ก่อนที่มันยกอ่ะมันนี้หรือเปล่ามัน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 กดมันกดถึงหรือเปล่ารีเทนเนอร์โดยใช้ยางยืดดึงเอา หรืออีกอย่างหนึ่งสปริงวาล์วพี่นั่งหรือเปล่าครับถ้าสปริงวาล์วพี่นั่งอย่างนี้ก็ก่อให้เกิดกระเดื่องหักได้ ร้อยสิบ ห้าสามสเตอร์อะไรดีครับเน้นใช้งานตอนนี้ใส่สี่สามสี่อยู่ ตัดเร็วไปหน่อย หนักแปดสิบห้า
โอ้ยอะไรเนี่ย
หนักแปด ถ้าแปดสิบห้าลงสิบสี่สิบสี่สามสองดูพี่ สิบสี่สามสองดูอัดดูการขับว่ามันตึงดีไหมมันตึงพอดีกับน้ำหนักเราไหมแต่ถ้ามันยังตึงเกินเกียร์ท้ายมันยังเสียงมันยังรอบสูงอยู่พี่